ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 263 เสริมพลัง 16 ชนิดในเวลาเดียวกันนั่นน่ะมันเยอะมากเลยไม่ใช่อย่างนั้นหรอ พวกท่านก็เคยมาถึงขั้นที่ 250 กันแล้วใช่ไหม ใช่ต่อให้มันน่ากลัวแต่พวกท่านก็แค่บอกว่าจะจัดการมันยังไงก็พอไม่ใช่อย่างนั้นหรอ เจ้าโง่ก็บอกไปแล้วนี่ว่าเป็นการทดสอบของบุตร9ดาวเท่านั้น มีแค่เขาเท่านั้นแหละ ที่มีสิ่งเหล่านั้น และมีแค่เขาคนเดียวที่จะเปิดประตูนั้นได้ นับตั้งแต่นี้ไปจะมีดวงดาวตามติดเขาไปทุกย่างก้าวและดวงดาวที่บันไดที่มีอิทธิพลและพลังอยู่หลายประเภท อิทธิพลของดวงดาวทั้ง9ที่ทำให้ตาพร่ามัวอาจมาจากการเสริมพลัง ยังไงก็ตามในบันไดศักดิ์สิทธิ์พลังของมันจะยิ่งใหญ่กว่าจอมเวทสายเสริมพลังซะอีก ปกติแค่เสริมพลัง 2-3 อย่างพร้อมกันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่น่ากลัวก็คือในบรรดา 16 การเสริมพลังเหล่านี้ พวกมันสามารถสร้างรูปแบบการผสมผสานได้มากมายกว่า 60,000 รูปแบบ นอกจากนั้นยังไม่มีวิธีการคาดคะเนความยากและจุดกำเนิดของสัตว์วิญญาณอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เขากำลังจะเจอมันยากกว่าอะไรก็ตามที่เขาเคยเจอมาอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงของดินแดนที่ไม่รู้จักอีก แม้แต่คนนอกก็ไม่สามารถเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟังดูเหมือนว่ามันจะทรงพลังมากเลยนะ แต่ว่าพี่ซานเขาก็ดูผ่อนคลายอยู่นะ ผ่อนคลายที่เจ้าพูดถึงนะบางทีอาจจะมีโอกาสที่เขาหัวใจจะล้มเหลว ผิวหนังจะเน่าและกระดูกจะหัก นภาสีรุ้งเป็นผลมาจากการทับซ้อนกันของดวงดาวทองและดวงดาวปฐพี ซึ่งเป็น2ใน7ของความสับสน ดาวทองคือตัวแทนของการกระตุ้นอารมณ์ ส่วนดาวปฐพีคือการกัดกร่อน ด้วยการซ้อนทับของอิทธิพลทั้งสองนี้นภาสีรุ้งจึงก่อตัวขึ้น และทุกสีแสดงถึงประเภทของการเคลื่อนตัวที่รุนแรง ความอาฆาตและความโกรธ ความกลัว ความตาย ความวิตกกังวลที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ไม่ว่าเจ้าจะตกอยู่ในอารมณ์ไหน มันจะทำลายอวัยวะในร่างกายของเจ้า นี่ไม่ใช่เทคนิคจิตวิญญาณที่น่ากลัวทั่วๆไป หรือเป็นขอบเขตของดินแดน ข้ากลัวว่าการโจมตีประเภทนี้จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของ7สิ่งที่น่ากลัวของดวงดาวทั้ง9นั้น ครั้งแรกที่มีคนเห็นมัน มันจะทำให้พวกเขาหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็อดไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็นมัน ผลกระทบต่อร่างกายจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่เหมือนกับขอบเขตของดินแดนที่เจ้าสามารถตัดการทำงานของร่างกายของเจ้า และเข้าสู่สภาวะไร้จิต จากนั้นเจ้าก็สามารถยุติความหลงได้ นอกจากนี้ยังไม่ใช่การโจมตีแบบปกติที่เจ้าจะสามารถตอบโต้หรือป้องกันได้ เพราะงั้นไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เมื่อตกอยู่ในนั้นความตายคือทางเลือกเดียว ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดคือมันไม่มีทางเอาชนะได้เลยอย่างนั้นหรอ ข้าคิดว่าน่าจะมีวิธีนะ แล้วต้องทำยังไงล่ะ เนื่องจากการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางเดียวก็คือหาวิธีลดอาการบาดเจ็บ ไม่งั้นล่ะก็อวัยวะทุกส่วนได้พังหมดแน่ เราทุกคนรู้ดีว่าความโกรธจะเอาชนะความกลัวได้ในขณะที่ความเศร้าทำให้ความโกรธน้อยลงแต่อารมณ์ของมนุษย์ก็ถูกยับยั้งและกระตุ้นด้วยเหมือนกันนั่นจึงเป็นการเลือกยากมากว่าจะเลือกว่าอันไหนเลวร้ายกว่ากัน เขาต้องใช้ความคิดในการเลือกสักหนึ่งสิ่งในหลายๆอารมณ์ที่มีไม่งั้นเขาจะตกลงไปในหลุมลึกหลุมนี้ แต่นี่มัน ใช่แล้วมันเป็นวิธีที่เสี่ยงมากก็เหมือนกับการเลือกที่จะทำลายอวัยวะชิ้นไหนนั่นแหละ สำหรับคนปกติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่สำหรับถังซานนั้น พวกเจ้าต้องรู้ความสามารถของเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
พลังในการฟื้นฟูอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนั่นคือเหตุผลที่เขาเลือกแบบนั้น สิ่งที่ข้าสงสัยคือเขาจะเลือกอารมณ์ไหนกัน ความโกรธความโกรธจะทำให้ใครบางคนเข้มแข็งขึ้น
ไม่ใช่เขาต้องเลือกความเศร้าแน่เพราะว่าความเศร้าจากการสูญเสียเสี่ยวอู่ จะทำให้เขาแข็งแกร่งที่สุด
เสี่ยวอู่เราไปกันเถอะเทคนิควิญญาณกำเนิดสายลมใบไม้ผลิฟื้นฟูร่างกายเหลืออีกแค่4ขั้นไม่น่าจะมีอะไรหยุดเขาได้แล้ว เทคนิควิญญาณกำเนิดสายลมใบไม้ผลิครั้งที่2ข้ามีคำถามเมื่อกี้พวกท่านกำลังพูดถึงประตูอะไรสักอย่างที่มีเพียงถังซานเท่านั้นที่จะสามารถเข้าได้พวกท่านไม่ได้สัมผัสกับสิ่งนั้นแล้วพวกท่านรู้ได้ยังไงกันล่ะ นั่นสินะมันเขียนไว้ในหนังสือส่วนข้าได้ยินมาจากตาเฒ่านั่นน่ะ
ในหนังสือมันง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วในหนังสือ นอกจากนั้นยังมีใครบางคนที่ไปถึงที่นั่นเมื่อหลายปีก่อน ท่านหมายถึงท่านบรรพบุรุษของพี่ซานงั้นเหรอ ใช่แล้วเกี่ยวกับตอนนั้นจริงๆแล้วข้าเห็นมัน พวกเจ้าก็จะเห็นมันเหมือนกัน เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ แบบนี้ก็ดีสิเขาได้จุดพักแล้วใช่ไหม เฮ้ยเจ้าน่ะไม่มีตาหรือยังไงเจ้าไม่เห็นข้าเหรอไอเด็กนี่ไม่มีสัมมาคารวะเลย นี่มันอะไรกันน่ะ เขาใช่ไหมนั่นเขาจริงๆใช่ไหม ใครกันที่มารบกวนความฝันอันแสนหวานของข้าผู้ชายอย่างนั้นหรือดูบอบบางจังเลยนะ มาตรฐานการสอบมันต่ำลงขนาดนี้แล้วอย่างนั้นหรือ กล้ามากนะที่มาที่นี่ตั้งแต่ยังเด็กแบบนี้กบยักษ์กับลิงดำน้อยขอคารวะท่านผู้โสข้ามาที่นี่เพื่อ ข้ารู้เจ้าอยากจะผ่านไปใช่ไหมครับ เจ้ามี3ทางเลือก1ล้มข้าให้ได้2เรียกข้าว่าอาจารย์3ขอโทษพี่ใหญ่ข้าซะหรือไม่ก็ ข้ามาที่นี่ครั้งแรกข้าขออภัยทุกๆคนหากว่าข้าล่วงเกินพวกท่าน สุภาพอะไรอย่างนี้โค้งคำนับ90องศาแบบไร้ที่ติเขาเลือกข้อ3โดยไม่ลังเลเลยอย่างนั้นหรือท่านผู้โสได้โปรดอ่อนโยนกับข้าด้วยเถอะ เลือกข้อ3แต่ดันแถมข้อ2หน้าด้านอะไรอย่างนี้ นี่มันอะไรนี่มันผิดแล้วอย่างแรกเจ้าไม่ควรถูกครอบงำง่ายแบบนี้คนที่ข้าเคยเจอน่ะหัวรั้นกว่านี้มากสิ่งที่เจ้ากำลังทำน่ะมันผิดไปหมดแล้วเจ้าไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเรามากกว่านี้อย่างนั้นหรือ เราเป็นกบแต่ดันคุยกับเจ้ารู้เรื่องแบบเนี้ยเจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าคำพูดที่ข้าใช้มันดูสวยหรูเจ้าไม่สงสัยเลยสักกะติ๊ดได้ยังไงกันต้องเป็นคนยังไงกันแน่ ทุกสิ่งเป็นไปตามความประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่ปรากฏล้วนสมเหตุสมผล ตั้งแต่มาที่เกาะเจ้าทะเล ข้าน้อยเองก็เห็นอะไรแปลกๆมาตั้งเยอะ เพราะงั้นก็เลย เจ้าเด็กนี่น่าสนใจจริงๆนะฮะ เจ้าอาจจะผ่านไปได้นะ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสไม่สิท่านอาจารย์ เดี๋ยวก่อนสิครับลูกพี่ พี่จะปล่อยมันไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเราเกือบจะจับเขาไปกินเป็นผักดองแล้วอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวก่อนเจ้าชื่ออะไร ถังซานขอรับ ฮะ ถัง เจ้าเด็กบ้าเจ้าไม่รู้ยังไงกันว่าข้าแพ้คำนั้น อะไรกันท่านแพ้ตัวเลขอย่างนั้นเหรอ ใช่ เจ้ามันไม่มีสัมมาคารวะเลยไอ้เด็กเวรนี่ ไม่ข้าไม่ให้อภัยเจ้าแล้ว ข้าเปลี่ยนใจหยุดเขาไว้ สถานการณ์นี้มันอะไรกัน แพ้ตัวเลขเหตุผลมันดูมั่วจังเลยแฮะ มันคือเรื่องจริงโอหยางไม่ชอบคำว่าซานจริงๆ เอ๊ะ จริงอย่างนั้นเหรอ โอหยางเขามีชื่ออย่างนั้นเหรอ
ฟังดูเหมือนพวกท่านคุ้นเคยจังเลยนะ
บรรเลงเพลงหน่อย ทำไมเพลงเพราะจังร่างข้าช่วยไม่ได้เลยแฮะ นั่นสิ นั่นสิ
เจ้าดาวดวงน้อย
ข้าสงสัยว่าเจ้าคืออะไร พร่างพราวอยู่เหนือสูงขึ้นไป ดุจอัญมณีบนท้องฟ้า
เพลงของโอหยางยังมีเสน่ห์เหมือนเคยไม่เปลี่ยนเลย
มันดีมากๆเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ท่านผู้อาวุโสข้าขอตัวลา เฮ้ย ไอ้หนูคิดว่าข้าจะให้เจ้าหนีไปได้อย่างนั้นหรือ ตอนนี้ข้าโมโหแล้ว ขออภัยที่ทำตัวไม่สุภาพ ลาก่อน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ อยู่ดีก็มาอยู่ในโลกอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปอีกทีพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อาจจะงดเรื่องนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าผมมีทั้งติดเรียนด้วย แล้วก็วันอาทิตย์ขอพักผ่อน1วันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงยังไง แต่เบื้องต้นก็เรื่องนี้มาจันทร์ถึงศุกร์ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ